เหอะโอเคมา ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะเพื่อการดูที่ชัดกว่าเดิมร้อยเท่าไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมมีคนบอกว่าให้ผมรีวิวโกเลมน้ำแข็งใช่ไหมได้แต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะถ้าเขาไม่ได้บอกชื่อตัวละครผมมาดูน่าจะเป็นตัวนี้นะ Abomasnow น่าจะใช่ตัวนี้นะเพราะว่ามันตัวเดียวที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยแล้วเป็นโกเลมด้วยนะ เนี่ยตัวนี้ก็ไม่น่าใช่นะตัวตัวหมีอ่ะนี่เป็นตัวที่สร้างมาเรียนะตัวนี้ก็ไม่น่าใช่นะนี่ก็แมวน้ำยิ่งมาใหญ่เลยไม่น่าใช่โอเคมาทำการเริ่มเลยเนาะผมมั่นใจว่าเป็นตัวนี้แหละว่าโกเลมน้ำแข็งเป็นธาตุน้ำแข็งไงธาตุน้ำแข็งมีตัวเดียวอีกอย่างนึงนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ
Okay.
AoE แปลว่ารู้ไหมโจมตีแบบเป็นกลุ่มเป็นไงถือว่าเป็นสิ่งที่โคตรดีนะเพราะว่าตัวที่โจมตีเป็นกลุ่มเนี่ยมันมีน้อยนะผมบอกเลยที่แบบเดียวอ่ะเดียวเหมือนกันแต่นี่ก็เป็น AoE เหมือนกันนะแบบเป็นกลุ่มแล้วตัวนี้คือผมเคยรีวิวแล้วอ่ะมารีวิว stat คร่าวๆก่อนแล้วกัน เอช พี หนึ่งแสนเก้าหมื่นนะพลังโจมตีหกหมื่นสองพันแล้วก็โจมตีแบบพิเศษห้าหมื่นสามพันนะ speed สองพันแล้วก็โจมตีแบบป้องกันหนึ่งหมื่นหกพันป้องกันแบบพิเศษหนึ่งหมื่นห้าพันโอเคอืมโอ้โหใจดีโอ้โหไม่ใช่ใจดีดิอารมณ์ดีเหลือเกินนะ
Okay.
มา skill มีอะไรบ้างไอพันนะหมาน้ำแข็ง stun นี่ผมแน่ใจว่าคืออะไรนะแล้วก็ ฮะ มัน กาเชอร์ tower อะไรไม่รู้อะแต่ผมอ่านได้คำเดียวคือ power นะโอเค
Okay.
ก็ Frost away พี ที attack bonus อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะพลังรวมทั้งหมดคือ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะดาวคือโหดาวเหลือหนึ่งดาวม่วงนะโอเคถือว่าตอนนี้หายากอยู่นะคือถ้ามันหาง่ายมันจะดีมากเลยผมจะทำ mega มันเนาะเนี่ย evolution อ่ะ mega evolution house นี่ไง mega Abomasnow เนาะโอเคค่าความสนิทล่ะ อืมหาย ทำการเริ่มนะไป น้ำแข็งใช่ไหมต้องสูตรน้ำแข็ง อืมตัวนี้ดีไหมโอ้ไม่แบบสิบห้า เออไม่น่าไหวนะทุกคนเพราะว่า มันไม่ได้มีตัวเดียวไงมันมีกิกกี้มาด้วยเนาะลูกกระจอกมันอะ มาบาชาโมกันนะ <laughs> ตารางท่าไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดเนาะเป็นไงถ้าไฟสู้น้ำแข็งน่ะเพราะว่ามันแพ้คูณสี่นะไฟชนะน้ำแข็งคูณสี่เนาะไปโอเคมาแล้วทุกคนนะโอเคเปิดด้วยไอพันเลยกันนะน้ำแข็งนี่ละโอเคมาสตัม อ๋อเป็นค้อนเหรอเฮ้ยเปลี่ยนมือเป็นค้อนหน่อยเฮ้ยทุกคนเท่อยู่เท่อยู่มาไอพัน ปังหนึ่งทีเป็นไงโอ้โหเก่งเกินอ่ะอืม โอเคมาไอพันต่อเลย นี่แน่น้ำแข็งทุก skill เนี่ยสามารถแช่แข็งได้อยู่แล้วนะแต่ว่าโอกาสคือมันจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่มันเนาะ นี่แน่สตัม สองเก้าหมื่นห้าเหรอถือว่าใช้ได้โอเคมาไอพันนี่แน่ เอานะระเบิด damage แบบ AoE กาวเพิ่ม power โอเคมา โห เอ้ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยเท่เอาเรื่อง โอเคมามาชาโม ปัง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 เอ้ยเดี๋ยวนะ เสียไปก่อนจะตีไว้เนี่ย นี่ไงโอ้โห ท่ามันเท่เหลือเกินอย่าได้เหลือเกินนั่นตอนนี้สตาร์หนึ่งที่ตายแน่นอน เรียบร้อยเราไป test กับเพื่อนมากดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันสั้นไปนะโอเคมาตัวเดียวคือเจ็ดหมื่นสี่นะโอเคปะเพื่อน ตัวไหนดี เจ็ดหมื่นสี่ใช่ไหมเจ็ดหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสี่อ่ะต้องสู้เจ็ดหมื่นห้านะทุกคนผมไม่สนใจหรอกนะว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างผมจะโค่นล้มทั้งหมดเลยนะโอเคปะ โอเคมานะโอ้โหมีตัวแช่แข็งด้วยเฮ้ยมีตัวดาบด้วยนะทุกคน ก็ถือว่าเอาเรื่องนะนี่เนี่ยจะตีก่อน <laughs> ไม่ต้องเล่นนะบอกเลยโอเคตีมาเลยไฟเยอร์จะตีหนึ่งทีแล้วก็เจอดอพุ่งมาเนาะ โอเคมาเซอร์ไนท์ต่อยเอามาเฮ้ยถ้ามันติดเลิฟนี่คือแย่นะผมบอกเลย มา AoE เนี่ย Fusion Power ปังหนึ่งทีเป็นไงทั้งทีมาห้าแสน damage เป็นไง โอ้โหเก่งเกินเยอะนะ เจ็ดหมื่นห้าน้อยไปนะเจ็ดหมื่นหกแล้วกันไม่เอาแปดหมื่นเลยแล้วกันนะไปเฮ้ยมามันจิตล็อกจริงด้วยโอเคมา ผมไม่เคยหย่องแล้วขอให้ใช้ ulti ก็พอนะผมบอกเลยโอเคไม่ตายด้วยนะน่ะ เฮ้ยเอาเรื่องเนี่ยมาเลยปลาหัวมาเหรอ เป็นชุดเลยโอ้ใจรถตัวใหญ่ขึ้น <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นมีโจมตีมาเลยโอเคขอแค่เจ็ดต่อ damage โอเค ulti ได้ยังยังไม่ได้เหรอนี่ตายหนึ่งทีโอเค ulti ได้แล้วข้อต่อไปคือตายหมดแน่นอนนะทุกคนผมบอกเลย โอ้ปลาหินมาด้วยปลาหินมาด้วยโอ้โหกลับมาด้วยโอ้โห พุ่งชนมาอีกหนึ่งทีมา ไม่ใช่ power ปังหนึ่งทีโอ้โหยังไม่ตายหมดเลยเหรอเฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยทีมนี้ จระเข้โอ้โห ทำไม damage มันน้อยยังเลยล่ะ คนเชิญมาเนาะ อันรอนนี่คือมีคนใช้โคตรเยอะนะผมบอกเลยคือเป็นตัวที่สร้างโล่ดีมาก ที่สาย พี วี พี ควรมีนะอารอนตัวเนี้ยคือมันสร้างโล่ทุก ulti เนาะ งั้นวันนี้ก็มีมานี้ด้วยกันนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปผมนะครับผมบอกเลยนะว่าผมมาเพื่อรีวิวสกิลแอนิเมชันมาเฉยๆนะรู้ไหม อืมมีการเต้นด้วยนะนี่เป็นไงรู้เปล่าเฮ้ยขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผม
界消えて。